สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ หรือว่า อี พี สอง ทางร้าน DIY Inventor นะครับ จะมานำเสนอสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่น่าสนใจนะครับ คือ เป็นโมดูลนะครับในการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เหมาะสำหรับ ไปทำพวก ไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หรือว่าป้องกัน ผู้บุกรุกป้องกันขโมยได้นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ หลักการทำงานจะอาศัยคลื่นไมโครเวฟนะครับ จะมีรัศมีการตรวจจับที่กว้างนะครับ ปกติอุปกรณ์พวกนี้นะครับจะใช้พวก พี ไอ อาร์ นะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะข้อด้อยของมันนะครับ จะมีรัศมีการตรวจจับที่แคบ แต่ตัวนี้จะกว้างกว่านะครับ และก็มีความแม่นยำ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการเขียนโปรแกรมในลักษณะที่ ไม่ซับซ้อนนะครับ สามารถ นำไปใช้งานได้จริง และ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ไม่มีเวลาในการเขียนโปรแกรมก็สามารถ โหลดโปรแกรมที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่า รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโมดูลนะครับ Microwave Radar นะครับ รุ่น RCWL นะครับขีด ศูนย์ห้าหนึ่งหก นะครับ ตัวนี้จะใช้หลักการอ่านค่าคลื่นไมโครเวฟนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ การใช้ไฟนะครับ ช่วงจะกว้างพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ในที่นี้เราจะใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ รัศมีการตรวจจับนะครับ อาจจะถึงประมาณ ห้าถึงเก้า เมตรนะครับ หมายถึงว่าถ้ารัศมีใกล้ๆนะครับ เราไปอยู่ใกล้ๆ คนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็สามารถ ตรวจจับได้นะครับ ขาที่ใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็น เริ่มจากขากาวนะครับ จี เอ็น ดี ตัวนี้นะครับ ขากาว ขากาวคือไฟลบนะครับ วี ไอ เอ็น นะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับ อันนี้เป็นไฟเข้านะครับ ไฟเลี้ยงสองขั้วนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เอา จะเป็นสัญญาณออกนะครับ เป็นลักษณะดิจิตอลเอาพุตนะครับ สัญญาณศูนย์กับหนึ่งนั่นเอง ตัวนี้จะไม่ซับซ้อนในการใช้งานนะครับ ขนาดจะเป็นขนาดเล็กๆนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดคูณสามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเราไปดูการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัวนี้จะคล้ายๆกับ โปรแกรมใน อี พี หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นโมดูลแรงสั่นสะเทือน แต่โมดูล Microwave Radar ตัวนี้นะครับ ผมจะเพิ่มนะครับ ไฟ แอล อี ดี เข้ามา สี่ ดวงนะครับ เพื่อเวลาทำงานให้ไฟมันกระพริบนะครับ ดังนั้นผมจะเอาโปรแกรมในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งนะครับ มาแก้ไขนั่นเอง อันนี้เป็นโปรแกรมตัวเดิมเลยนะครับ เป็นโค้ดตัวเดิมเลย สิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงในส่วนหัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวจะเขียนไปแล้วก็รอบสุดท้ายจะอธิบายรวบยอดเลยนะครับ เราจะใช้ตัวแปรชนิด byte ครับ ใช้ integer แบบนี้ตัวเดิมก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยการเก็บข้อมูลจะน้อยกว่า ดังนั้นมันจะเข้าถึงเร็วกว่านะครับ ตั้งชื่อนะครับ ไฟดวงที่หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่ง ต่อที่ขา สิบห้า นะครับ ของ อี เอส พี สามสิบสอง เหลือไฟอีก สาม ดวงครับ ผม copy มาวางเลย แล้วค่อยเปลี่ยนชื่อเอานะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับ ต่อที่ขา สอง ของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อันนี้ อี พี สาม นะครับ ต่อที่ขา สี่ นะครับ ส่วน แอล อี ดี สี่ นะครับ ต่อที่ขา ห้า นะครับ ชุดนี้จะเป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยเราจะทำให้เป็นแบบไม่ให้ดังต่อเนื่องนะครับ เป็นแบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ void setup นะครับ void setup การทำงานครั้งเดียวนะครับ ในที่นี้เราเพิ่มตัวนี้เข้ามาครับ แอล ซี ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้น เราจะต้องกำหนดการทำงานของมันนะครับ ไฟ แอล อี ดี ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ผม Copy มา แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น แอล อี ดี หนึ่ง ครับ ลักษณะการทำงาน Output เหมือนกันครับ คือส่งสัญญาณออกไปสั่งให้ไฟ แอล อี ดี สว่างนั่นเองนะครับ ส่งสัญญาณจากขาตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ตรงนี้เราก็ให้ครบทุกตัวครับ ตั้งแต่ตัวที่ดวงที่หนึ่งถึงดวงที่สี่นะครับ อ่าผมก็มาเปลี่ยนชื่อ แอล อี ดี สอง นะครับ ตรงนี้ก็ แอล อี ดี สาม แอล อี ดี สี่ นะครับ ต่อไปครับในส่วนของ while loop ก็คือจะเป็นการอ่านค่านะครับ บรรทัดนี้คืออ่านค่าของเซ็นเซอร์นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คือกำหนดตัวแปรชื่อว่า value หนึ่งเข้ามานะครับ อ่านค่าเซ็นเซอร์ แล้วก็เมื่อค่าที่อ่านได้ก็มาเก็บไว้ในในชื่อตัวแปร value หนึ่ง ตัวนี้นะครับ แล้วก็แสดงค่าออกมา ไขการทำงานครับ ใช้คำสั่ง if else นะครับ ถ้ามีการตรวจจับนะครับก็คือ value หนึ่ง เท่ากับ high นะครับ ตรวจจับเซนเซอร์ Microwave Radar ตัวนี้นะครับ ให้เสียงนะครับ ให้ให้มีเสียงเกิดขึ้นนะครับ และเราได้เพิ่มไฟสีดวงเข้ามานะครับ ต้องใช้คำสั่งตัวนี้ครับ digital write เหมือนเดิมครับ digital write ตัวไหนเอ่ย ไฟ แอล อี ดี หนึ่งนะครับ ก็มาวางตัวนี้เลย คือสั่งให้ไฟ แอล อี ดี หนึ่งนะครับ สว่างนั่นเองก็คือ High ทำให้ครบทั้งสี่ตัวครับ Copy ตัวนี้มา Copy มาวางก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็เป็น แอล อี ดี สอง แอล อี ดี สาม แอล อี ดี สี่ คือตัวนี้จะสว่างพร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับ ต่อไปถ้านอกจากเงื่อนไขล่ะ ก็คือถ้าไม่มีการตรวจจับวัตถุนะครับ มาที่คำสั่ง else นะครับ ตรงนี้เราก็ copy ตรงนี้มาวางเลยครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น low นะครับ คือให้ไฟดับนั่นเอง low ทั้งหมด L O W ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมอยากให้เกิดความแตกต่างนิดนึงนะครับ ให้มันลักษณะกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ แล้วก็มีเสียงแบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับ ไม่มีเสียงดังแบบต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับคำสั่งตรงนี้ต้องเป็น delay เอาสักสองร้อยครับ อันนี้คือดังนะครับ ส่วนต่อไปครับ เรา copy ตัวนี้มา Delay คือเป็นการหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลาชุดแรกเนี่ยเป็นการ โมดูลเสียง ดังนะครับ ประมาณ สองร้อย millisec หรือว่า ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ ไฟสว่างอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นการหน่วงเวลา หน่วงเวลานะครับ การเปิดไฟแล้วกันนะครับ การเปิดไฟ เปิดไฟนะครับ แอล อี ดี อ่า ต่อไปครับ เราจะให้มันดับนะครับ เราก็ตัวนี้มา Copy ตัวนี้มาวางเลยนะครับ แต่ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น low low ทั้งหมดนะครับ low คือไฟดับนะครับ อันนี้คือ ไม่ส่งเสียงนะครับ ไม่ส่งเสียง อ่ะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือ แล้วก็ให้ดับเท่าไหร่ครับ หน่วงเวลาเท่ากันเลย หน่วงเวลาการปิดไฟนะครับ ค่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ สองร้อย เนี่ย อันนี้เป็นปิดไฟนะครับ ตอนนี้การทำงานก็คือมันจะ เป็นลักษณะว่าถ้า โมดูล Microwave Radar ตรวจจับ การเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้แล้วนะครับ ก็จะเกิดการไฟกระพริบนะครับ แล้วก็เสียงจะเป็น ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจากนอกเงื่อนไขก็คือให้มันเป็น low ถ้าไม่มีการตรวจจับก็คือทุกอย่างดับหมดนะครับ ส่วน การแสดงข้อความเนี่ยเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมจะสรุป โปรแกรมนะครับ แบบรวดเดียวเลยนะครับ แต่ละบรรทัด มีความหมายว่าอย่างไรครับสำหรับผู้ที่อยากศึกษานะครับ บรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ ดูเลขที่ สิบเอ็ด include นะครับ Liquid Crystal นะครับ ไอ สแควร์ ซี ตัวนี้เป็นการเรียกใช้งาน ของจอ แอล ซี ดี นะครับ สองบรรทัดนี้นะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ สิบสี่ ถึง สิบหก นะครับ เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแรกนะครับบรรทัดที่ สิบสี่ เซนเซอร์ในที่นี้หมายถึงว่า Microwave Sensor นะครับ ต่อที่ขา สิบแปด ของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ บรรทัดที่ สิบห้า นะครับ โมดูลเสียงนะครับ ต่อที่ขา สิบเก้า นะครับ integer เป็นตัวแปรชนิดจำนวนเต็มนะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ สิบหก แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ต่อที่ขา สิบห้า บรรทัดที่ สิบเจ็ด แอล อี ดี สอง ต่อที่ขาที่ สอง แอล อี ดี สาม ต่อที่ขาที่ สี่ แอล อี ดี สี่ ต่อที่ขาที่ ห้า ตามลำดับนะครับ อันนี้เป็นส่วนของหัวโปรแกรมนะครับ หัวโปรแกรมคือจะใช้ข้อมูลร่วมกันทั้งหมดนะครับ มาถึง void setup ครับบรรทัดตรงนี้ครับเป็นการติดต่อสื่อสารเหมือนเป็นการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ จากคอมพิวเตอร์ไปที่บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ใช้ค่า baud rate อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ ยี่สิบสาม นะครับ แอล อี ดี begin เป็นการสั่งให้นะครับจอ แอล อี ดี เริ่มต้นใช้งานได้นะครับ ต้องมีคำสั่งนี้ก่อน ฟังก์ชันนี้ก่อน แอล อี ดี clear ก็เป็นการลบข้อมูลที่อาจจะค้างอยู่กับจอ แอล ซี ดี นะครับ เป็นตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้การกำหนดหน้าที่นะครับ คือคำสั่ง pin mode ตัวแรก sensor input นะครับ นึกนึกถึงว่าตัว microwave radar นะครับ มีการตรวจจับตรวจจับความเคลื่อนไหวได้แล้วครับ ก็จะส่งสัญญาณเข้ามาที่บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องใช้คำสั่ง input ส่วน sound นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ จะเป็นการส่งสัญญาณออกจากบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ไปที่หลอดไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น off ครับ โอเค ต่อไปในส่วนของ while loop ครับ จะเป็นการอ่านค่าเซ็นเซอร์นะครับ และก็เงื่อนไขการทำงานนะครับ ตัวนี้ครับ เราก็กำหนดตัวแปรนะครับ ชื่อว่า value หนึ่ง นะครับ เป็นชนิด integer จำนวนเต็มนะครับ โดยใช้คำสั่ง digital read เพราะโมดูลตัวนี้เป็นโมดูลที่ output แบบดิจิตอลนะครับ read ตัวไหน read sensor ที่เรากำหนดเข้าขึ้นมาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเก็บค่าไว้ที่ value หนึ่ง ซึ่งจะมีค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ แอล อี ดี set cursor คือเป็นการกำหนดบรรทัดที่เราจะพิมพ์ออกหน้าจอนะครับ อันนี้ลำดับที่ ศูนย์คือลำดับที่ หนึ่ง ครับ แล้วก็ ศูนย์ ตัวที่สองเนี่ยคือบรรทัดที่ หนึ่ง นะครับ พิมพ์คำว่าอะไร sensor เท่ากับ value คือค่าที่อ่านได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ สามสิบสี่เนี่ยอ่านได้ตัวเดียวกันนะครับ จะแสดงเป็นค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะครับ ต่อไปเงื่อนไขการทำงานครับ ใช้คำสั่ง if else นะครับคำสั่งพื้นฐาน ตัวแรกนะครับ ถ้าโมดูล Microwave Radar นะครับ จับความเคลื่อนไหวได้ก็คือ เป็นการเปรียบเทียบเครื่องหมายเท่ากับทั้งสองตัวเป็นการเปรียบเทียบว่าเป็น high นะครับ จะสั่งให้โมดูลเสียงนะครับ มีส่งเสียงร้องนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ทั้ง สี่ ดวงเนี่ยติดนะครับ และก็แสดงข้อความนะครับ แอล อี ดี backlight คือ ตรงนี้คือจะให้จอ แอล ซี ดี นะครับ แสดงไฟนะครับ คือ มีแสงไฟนะครับ ปกติจอมันจะดับอยู่นะครับ ตอนนี้คือมีแสงไฟแล้ว แล้วก็ แอล อี ดี Set Cursor ศูนย์คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนี่คือบรรทัดที่สองนะครับ ตรงนี้จะสับสนนะครับ เพราะว่าในทางดิจิตอลเนี่ยศูนย์คือลำดับที่หนึ่ง หนึ่งคือลำดับที่สอง ที่เรียงไปอย่างนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า detect นะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ซ้ำกัน ลบออกก่อนครับตรงนี้แสดงข้อความนะครับ โอเค จะพิมพ์แค่นี้นะครับ ต่อไปครับจะสั่งให้ จะเป็นการหน่วงไว้ก็คือไฟมันจะสว่างแค่ สองร้อย millisec หรือว่า ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ และมันก็จะดับ ดับอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วินาที คล้ายๆการทำไฟกระพริบนั่นเองนะครับ ตรงนี้ มาส่วนของ else นะครับ else คือถ้านอกจากเงื่อนไข if ล่ะ เกิดอะไรขึ้น คือสั่งให้ทุกอย่างหยุดการทำงานนะครับ และก็จอ แอล ซี ดี นะครับ ให้ดับคำสั่ง แอล ซี ดี no backlight นะครับ ให้จอ แอล ซี ดี ดับเพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็ลบข้อความ การลบข้อความก็จะเซตที่ตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ คือตัวอักษรตัวที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง นี่คือบรรทัดที่สอง ตรงนี้นะครับ จะเป็นการลบข้อมูลนั่นเองนะครับ ตัวอักษรตัวที่หนึ่งในบรรทัดที่สอง การลบข้อความเฉพาะที่ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ให้กด space bar มานะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการโหลดโปรแกรมนะครับ ใช้งานว่าจะสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ ต่อไปเป็นการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ ขั้นแรกให้เราต่อสาย Micro ยู เอส บี นะครับ ระหว่างคอมพิวเตอร์กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ต่อมาไปที่เมนู Tool นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ดให้ตรง ในที่นี้ผมเลือก อี เอส พี สามสิบสอง ดี อี วี นะครับ ต่อไปครับให้เราเลือก พอร์ตคอมนะครับ ให้ตรงนะครับ ในที่นี้ เลือกที่คอมห้านะครับ แล้วแต่คอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชมเลยนะครับ ถัดมาครับให้คลิกที่อัปโหลดนะครับ หมายเลขสี่ตรงนี้ รอจนมันขึ้นคำว่า connecting นะครับ พอขึ้น connecting ในระหว่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มหมายเลขหกครับ ค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็จะอัปโหลดได้เองเลยนะครับ ภาพตัวนี้เป็นการต่อวงจรในภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราอัปโหลดโปรแกรม ลงบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้แล้วนะครับ เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็เป็นโมดูล Microwave Radar นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองครับ เป็นบอร์ดในการควบคุมนะครับ ในที่นี้ผมใช้ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันใหม่แล้วก็มีความเร็วนะครับ สามารถ ไปใช้งานได้จริงโดยไม่เกิดปัญหานะครับ ต่อไปครับจอ แอล ซี ดี ในที่นี้ท่านผู้ชมไม่ต่อก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มี แต่ถ้ามีก็ต่อตามนี้นะครับ ถ้า โมดูลตัวนี้นะครับ Microwave Radar ตรวจจับวัตถุได้นะครับ ก็จะส่งเสียงมาที่โมดูล โมดูลเสียงตัวนี้นะครับ พร้อมกับมีไฟกระพริบนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ เริ่มจาก โมดูลก่อนนะครับ ตัวโมดูลจะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะ เขียนอธิบายอยู่แล้วว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ ตัวแรก วี ซี ซี นะครับ ก็คือสายขั้วไฟบวกนะครับ เราก็มาต่อขั้วไฟบวก สเปคตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่ ห้า นะครับ สี่ถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่แนะนำที่ ห้า โวลต์แล้วกันนะครับ ในที่นี้ผมมาต่อที่ตรงจุดที่เขียนว่า สามจุดสาม โวลต์ ก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าจะดีคือตามสเปคเขาเนี่ยมันจะทำงานได้เสถียรกว่านะครับ ต่อไปเส้นที่สองครับ เส้นสี เหลืองสีส้มนะครับ ตรงกลางเนี่ย สีส้มแล้วกันนะครับ ตรงกลางเป็นสายสัญญาณออกนะครับ เมื่อ โมดูลตัวนี้จับ การเคลื่อนไหวได้แล้วก็จะมาสั่ง ส่งสัญญาณเข้ามาที่บอร์ดตัวนี้นะครับ สายสีน้ำตาลเป็นขั้วลบนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ ส่วนสายสัญญาณนะครับ ตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้อยู่ที่ขา สิบเก้า นะครับของบอร์ด ผมใช้ชิวนะครับ เพื่อให้มันต่อได้ง่าย แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีชิวตัวนี้ เราก็ เอาสาย jumper ไปเสียบโดยตรงที่ขาได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปครับโมดูลเสียง โมดูลเสียงตัวนี้นะครับ จะมีสองสายนะครับ สายกาวเราต่อกาวกันเลยนะครับ ต่อจุดเดียวกันได้นะครับจำเข้าไป แล้วก็สายสัญญาณนะครับ เราต่อที่ขั้วที่ สิบเก้า นะครับ ของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ไฟแสดงสถานะ ปกติต่อตัวเดียวก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมทำตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาต่อทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นจากสายกาวนะครับ มาจำจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ไล่มาเลยครับ ไฟ แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งนะครับ แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งต่อที่ไล่มาครับ ดวงที่หนึ่งต่อที่ขาสิบห้านะครับ ดวงที่สองนะครับ ต่อที่ขาสองนะครับ ดวงที่สามต่อที่ขาสี่ ดวงที่สี่ดวงสุดท้ายนะครับ ต่อที่ขาห้านะครับ ถ้าจำไม่ได้ดูการเขียนโปรแกรมของเราครับ เราจำหลักการนะครับ ส่วนจอ แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี ขั้วบวกลบนะครับ คือด้านหลังบอร์ดเนี่ยมันจะเขียนอธิบายไปอยู่แล้วนะครับ ว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบนะครับ เอส ดี เอ นะครับ สาย Data ก็มาต่อที่ขั้ว ยี่สิบสอง ของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ส่วน เอส ซี แอล ก็มาต่อที่ขั้วยี่ขาที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งการต่อเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ละบอร์ดนะครับ อย่างบอร์ด Arduino Uno ก็ใช้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับผมจะเอาไฟเข้านะครับ โดยจะป้อนไฟมาที่สาย Micro ยู เอส บี นะครับ ตอนนี้จะเสียบไฟจาก ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์นะครับ รอสักครู่นะครับ จะทดสอบการทำงานนะครับ โดยผมจะยื่นมือให้เกิดการเคลื่อนไหว แล้วก็โมดูลจะสามารถจับได้ไหมครับ ถ้าจับได้นะครับ ไฟก็จะกระพริบมีเสียงเหมือนสักครู่นี้นะครับ อ่า โอเคครับ ไฟกระพริบนะครับ มีเสียงนะครับ ไฟกระพริบ แล้วก็หน้าจอนะครับ จะขึ้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นบรรทัดแรกเซ็นเซอร์เท่ากับหนึ่งครับ บรรทัดที่สองคือขึ้นคำว่า detect ครับ ถ้าผมหยุดการเคลื่อนไหวนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ เสียงก็จะดับ แล้วก็หน้าจอไฟ แอล ซี ดี ก็จะดับลงด้วยครับ โอเคครับ ทำงานถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเรามีข้อสงสัยว่าโมดูลไมโครเวฟเรดาร์ตัวนี้นะครับ มันเป็นแผงวงจรอย่างนี้ครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานเนี่ย ไปโดนน้ำโดนละอองฝนพวกนี้นะครับ มันช็อตได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเอาไปใส่พวกกล่องพลาสติกแบบนี้ มันยังคงทำงานอยู่ หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมเอานี่มาครอบดูนะครับ อ่ามาครอบ เดี๋ยวเราจะทดลองการทำงานนะครับ เราก็ป้อนไฟเข้าไปครับ ต่อไปครับผมจะทดสอบการทำงานนะครับโดยใช้มือให้เกิดความเคลื่อนไหวนะครับ สังเกตว่าการทำงานจะช้านะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งครับ จุดก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าก็ทำงานได้เหมือนกันครับ ตอนแรกอาจจะติดขัดเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมนะครับสามารถนำไปประยุกต์การใช้งานนะครับ นอกจากจะต่อพวกสัญญาณ นะครับการขโมยต่างๆ ไฟแสดงสถานะเรายังไปต่อพวก อุปกรณ์อื่นนะครับ เซอร์โวมอเตอร์นะครับพวก มอเตอร์ ดี ซี ธรรมดานะครับหรือปั๊มน้ำต่างๆแล้วแต่การใช้งานการประยุกต์การใช้งานนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และทางร้าน DIY Inventor นะครับจะ นำคลิปดีๆมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ